ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เรามาตาม BTC กันต่อนะครับ ตอนนี้เราจะดูใน time frame 1นะครับ ชุดนี้ขึ้นมาเป็น diagonal นะครับ เมื่อจบ diagonal จะทำ double top นะครับ โดยปกติแล้วบุคลิกมันจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเปิดสัญญาณ divergence ชัดเจนนะครับ แต่การลงมาเนี่ยอาจจะลีลานะครับ ขึ้นเป็นสามยอดได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารอทองคำลง ดังนั้นเสาร์อาทิตย์นี้มันจะสวิงออกข้าง แล้วถ้าเปิดวันจันทร์ปุ๊บทองคำโดดขึ้นมาก็จะขึ้นมาได้นะ ดังนั้นชุดนี้ยังต้องระวัง ถ้าเรา short มาในจุดนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยผม short อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าช่วงนี้ขาดทุนขึ้นมา ก็ทำการ short ใหม่เมื่อมันย่อลงมาหลุดจากเขตข้างบน ดู ตรง เขตนี้ยังไม่ทะลุกรอบ เมื่อไม่ทะลุกรอบหลุดกรอบหลุด short เลย ง่ายๆ ดังนั้น มันจะลีลานะครับ อาจจะลงมานะครับ แต่ห้ามหลุด 28997 หลุดปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับ ดังนั้นมันจะได้แค่นี้ ได้แค่ยอดนี้ ประมาณไว้ แล้วก็หลุดตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ แต่ห้ามหลุดเส้นสีเหลือง ทำเป็นเส้นสีเหลืองไว้ครับ แล้วมาตามดูต่อนะครับทำเฟรม1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะชั่วโมงละแท่งอยู่แถวๆนี้ ก็แทงลงให้หลุดนะครับ ค่อยๆตัว เพื่อทำครับ เดิม เพื่อขึ้นต่อ เป็นสามเป็น triple top แล้วค่อยลงก็ได้ ตรงนี้ยังทำ divergence ได้อีกรอบหนึ่ง higher high อีกรอบ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เป็นแค่ไอเดียนะครับ